สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นไม้แรกนะคะ ใน อี พี ที่ เก้าสิบเอ็ด ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ Investing เราพูดถึง Eurozone Growth อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่แก๊สเนี่ยลงแน่ อันนี้แบร์มาแน่ ไม่เหมือนแก๊สบ้านเราหรอกค่ะ ไม่เหมือนราคาน้ำมันบ้านเราค่ะ ค่าเงินบาทแข็ง ราคาน้ำมันลง ขึ้นราคาน้ำมันเบนซินติ๊กติ๊ก อันนี้ก็แปลกๆนะ บ้านเรานะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ มองว่าราคาแก๊สลงนะ แล้วก็วันนี้แอดก็พอราคาแก๊สลงหุ้นที่น่าสนใจนะคะ ก็จะเจอตัวนี้ค่ะ TASCO TASCO เนี่ยมีก็มี rebound ขึ้นมาบ้างนะคะ ก็คือเล่นแท่งแรกก็อาจจะเป็นทรงแบบนี้นะก็อาจจะเป็นประมาณอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วรอบนี้น่าจะได้เห็นแถวๆนี้นะคะ เพราะว่าราคาแก๊สเนี่ย ราคาก๊าซธรรมชาติ แล้วก็ราคาน้ำมัน TASCO เขานำเข้ายางมะตอยนะคะ ก็มี rebound บ้าง แต่ยังไม่กลับไปเป็น uptrend หรอก ก็มองแถวๆเนี่ยค่ะ ก็ขึ้นไป upside ประมาณนี้ ย่อลงมาก็ ถ้าเกิดสมมติว่าเปิด เปิดแดงๆถอยๆเนี่ย ก็ลองลุ้นดูนะคะ แถวๆเนี่ย สิบเจ็ดบาทเนี่ย ตรงที่เป็นหัวตรงเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หัวตรงนี้นี่มัน หัวตรงนี้นี่มันประมาณเท่าไหร่แนวรับ สิบเจ็ดบาทสามสิบ ตรงนี้ค่ะ ถ้าย่อลงมาไม่หลุดเนี้ย สวยเลยนะ สิบเจ็ดสามสิบ แล้วก็มองต้านที่ สิบแปดบาทบวกลบเนี่ยแหละค่ะ ไม่เยอะ เพราะว่าหุ้นมาแท่งแรกแล้วก็เต็มเต็มแท่งแล้วก็ไม่เนี่ย ก็อาจจะมีเขย่านิดนึง แล้วค่อยดึงต่อสำหรับ TASCO นะคะ มองเป้า สิบแปด นะคะ บวก สิบแปด บวกลบนิดหน่อย อันนี้แนวรับก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดสามสิบ นะคะ กราฟ sideway อย่างเงี้ย ไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ากลัว อืม ไม่ค่อยน่ากลัวละ ดูแบบสบายๆอยู่โซนล่าง ยังไม่ใช่โซนบน ตัวต่อมาที่เราจะดูนะคะ ก็จะมี คือไม่พูดทำทำเพลงใส่หุ้นไป ใส่หุ้นไปเลย พูดเยอะเสียเวลา ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวแบบตัวซิ่ง HPT Harry Potter นะคะ และตอนนี้แนวต้านยังไม่ผ่านประมาณบาท บาทหนึ่งตังบาทสองตังเนี่ยค่ะ ถ้าข้ามได้ทะลุก็บาทสิบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้านนะคะ แล้วก็ค่าข้ามไปได้เนาะ แถวๆนี้ บาทแปด บาทสิบเนี่ย ถ้าดูอย่างเงี้ย บาทแปดเนี่ย ที่ติดติดกันกันเอาไว้เยอะๆเนี่ยค่ะ เออ เนี่ย น่าจะไปทดสอบแถวๆนี้ได้ อัพไซด์ก็มีพอสมควรนะคะ สำหรับแฮร์รี่พอตเตอร์ หุ้นเล็กๆเริ่ม เขาบอกว่าหุ้นเล็กๆเริ่มจะกลับนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือหุ้นเราจะไม่ค่อยลงนะคะ เพราะว่านี่ ก็คือมีการบอกว่าด่วนมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ากฎหมายลูกเกี่ยวกับการเลือกตั้งสองฉบับ อันนี้ก็ ก็แนวโน้มเลือกตั้งมาแล้ว คือเขาก็เก่งๆกันไว้แล้วว่ามันจะหมดวาระแล้วมันก็ต้องเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเลือกตั้งมันก็หุ้นมันจะเป็นแบบไม่ค่อยลง sideway sideway แล้วก็ค่อยๆทะยานขึ้นนะคะ หาแบบลงหัวทิ่มหัวตำ ถ้ามันลงหัวทิ่มหัวตำมันก็จะเป็นหุ้นใหญ่ เพราะว่างบมันจะไม่สวย กองทุนก็จะขาย และอีกอย่างหนึ่งที่กองทุนขายเยอะๆ เพราะว่ามันมี อะไรอะ แอล ที เอฟ ไม้สุดท้ายแบบที่ครบกำหนดหมดอายุนะคะ แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดหมดอายุเขาก็ต้องขายสวิตช์ตัวออกมานะคะ ช่วงนี้ ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวต่อมาที่เราจะดูนะคะ F Smart F Smart กับ Ford นะคะ มาคู่กัน ทีเนี้ยทำไม F Smart กับ Ford จะบอก เอ้ย มันขึ้นมาเยอะแล้วหรือยัง ตอนนี้มัน ตอนนี้มันก็คือ F Smart กับ Ford เนี่ย เอฟ ซี เขาเยอะมากอะ เอฟ ซี เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หุ้นมันก็พักลงมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้จะไต่ระดับ เนื่องจากว่ามีอะไร ก็คือโปรเจกต์ล่าสุดของเขาก็คือออกที่ชาร์จ ชาร์จ ที่ชาร์จไฟรถ รถยนต์ อี วี ก็ ที่ชาร์จไฟรถยนต์ อี วี ยี่ห้อกิ้งก่าค่ะ เขาออกกิ้งก่า เจ้านี้ตั้งมีตู้บุญเติม ตู้เตาบิน แล้วก็กิ้งก่า ก็ดูแล้ว เอฟ ซี ก็เยอะ โปรเจกต์ คือออกโปรเจกต์มาก็น่าจะแบบค่อยๆ อาจจะ แบบย่ำย่ำอยู่ตรงแถวเนี้ย เขาชอบย่ำอยู่ตรงเนี้ย หุ้นมันชอบแบบถ้าย่ำออกข้างแล้วค่อยดีดอะ มันเหมือนสะสมกำลังนะคะ แล้วก็ดีดเป็นขั้นบันไดเงี้ยดี คือดีคือแบบว่าคนถือก็สบายใจไม่ใช่แบบหัวทิ่มหัวตำแล้วก็บกกลับมา คืออันนี้ก็โอ๊ยไม่รู้แล้ว แต่อันเนี้ยเดาได้ว่าเจ้ายังไม่ออกอ่ะ ก็ค่อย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 ๆแบบสะสมสะสมดี ค่อยๆสะสม หรือไม่เขาขายออกมาก็มีคนรับขายออกมาก็มีคนรับเขาก็ต้องซื้อกลับ เพราะมันไม่ลง ขายแล้วมันไม่ลง เราก็มองว่าให้มันย่ำอยู่แถวๆเนี่ยค่ะ สิบหกบาทสามสิบ เนี่ยที่มันเบรกมาได้เส้นสองร้อยวันเดย์ไม่หลุดแล้วก็ ก็ค่อยๆไป ถ้ามีข่าวดีเกี่ยวกับ อี วี เมืองนอกตัวนี้ก็จะวิ่งด้วย ก็แท่งนี้ที่วิ่งมาแบบเต็มๆทะลุมาก็มีข่าวว่าเทสลานะคะ กำไร กำไรดีกว่าที่คาด ก็เลยทำให้กลุ่มไอ้ที่ชาร์จ อี วี เนี่ย ตัวเนี้ยเพิ่งออกข่าวว่าทำกิ้งก่าที่ชาร์จ อี วี ก็เลยกลับมาเล่น ถ้าเป็น ถ้ามองว่าตัวอื่นเนี่ยก็ลำบากนิดนึง อย่างพวก อี เอ มันราคามันขึ้นไปแล้วอะ ราคามันไปแล้วมันก็ไม่ค่อย มันไม่ค่อย perform แล้ว จี พี เอส ซี งบก็จะไม่สวย ก็ ก็ถูกทิ้งลงมา ต้องรอให้งบออกถึงเข้าไปเล่นได้ค่ะ พวกตัวใหญ่ๆเนี่ย แต่ถ้าชอบตัวเล็กๆเนี่ย เล่นไปเลยเก็งกำไรได้ ตัวนี้ก็ยังมองยาวๆนะคะ เดี๋ยวมาดู แม่ลูกคู่ขวัญ ฟอร์ด ฟอร์ดก็เหมือนกัน ทรงเดียวกัน เก่งกว่าด้วย คือแบบไม่ลงมาย่ำแถวแถว ไม่ลงมาย่ำแถวแถวเส้นสองร้อยวันด้วย ก็ยังอยู่แบบประมาณนี้อยู่นะคะ แต่ถ้ามันย่อแรงๆก็เราก็มองว่าเส้นสองร้อยวันเป็นแนวรับนะคะ แนวรับอยู่ที่ สิบสามบาทจุดสิบสามเก้า ห้าศูนย์ ถึง สิบสามเก้าเจ็ดห้า เป็นแนวรับของฟอร์ดนะคะ อืม เดี๋ยวอันนี้ถ้า ถ้าถามว่ามันจะไปถึงตรงไหนเนาะ เออ ที่นี่ลืม อันนี้ตีแบบ rebound ก็มองว่าก็คือไต่ไต่ขึ้นไปห้าสิบก็แนวต้านก็จะเป็นสี่สิบหกบาท สลึง แล้วก็ห้าสิบ เอาตรงนี้ก่อนละกันเนี่ย แถว สี่สิบหกจุดสองห้า แล้วก็ห้าสิบ ห้าสิบจุดสองห้า ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นแนวต้านนะคะสำหรับฟอร์ด ห้าสิบจุดสองห้า ห้าสิบ ห้าสิบ อืม โอเค ประมาณนี้ แนวรับอยู่ สามสิบเก้า นะคะ สามสิบเก้าจุด ห้าศูนย์ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า แล้ว อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ สมาร์ท สมาร์ท แนวต้านเท่าไหร่ ขึ้นไป สิบเจ็ดหก แล้วไม่ผ่านนะคะ แล้วก็ ก็มอง สิบเจ็ด ยืน สิบเจ็ดบาทหกสิบ ได้เนี่ยนะ เปลี่ยนสีก่อน ทำไมสีมันไม่สวยก็ไม่รู้อะสีมันค้ำๆช้ำๆนะ อ๋อ ตุ่มมันเล็ก โอเค แนวรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงแนวรับก่อน สิบหกจุดสามศูนย์ แนวต้านเราตอนนี้ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ แล้วก็ค่ายืน สิบเจ็ดจุดหกศูนย์ ไปก็ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ข้ามอีกที ยี่สิบเอ็ดบาทจุดยี่สิบ ประมาณนี้ นี่นะจ๊ะ ต้องสีแจ่มๆนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ FORTH FSMART โอเค วันนี้หุ้นไม้แรกก็ขอนำเสนอหุ้นสี่ตัวนะคะ ก็หลักๆก็คือประเด็นสรุปสรุปก่อน ประเด็นก็คือ TASCO ราคาน้ำมันลงนะคะ ก็เล่น rebound TASCO แล้วก็ FORTH FSMART อี วี เล่นธีม อี วี Harry Potter เล่นเก็งกำไรตามกราฟเทคนิคนะคะ สี่ตัว โอเค วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยในการลงทุนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ